กราบสวัสดี FC ติดตามช่องเวียงห้วยแถลงนะครับ วันนี้ก็มา ชม คลิป ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ มา พูดคุยนำเสนอ พระสมเด็จอีก ตามเคยครับเช่นเคยครับนี่ก็ หยิบยกมาอีกองค์หนึ่งครับ ก็เป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อันนี้ก็เป็นพระ กุเก่าเป็นพระกุเก่าที่ ค่อนข้างจะ เนื้อ แก่ เก็บผงเก็บผงผงลอยๆฮะ เป็นอีกองค์หนึ่งที่มา นำเสนอ ขอพระเนื้อผงทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นพระสมเด็จ ที่มานำเสนอในวันนี้ก็เป็นพระค่อนข้างจะ สวยน่ารักเนื้อจัด มวลสารก็ องค์ประกอบตามรูปนะนี่คือภาพ ที่มานำเสนอนี้ นะครับ เผื่อว่าจะมี FC เข้ามาหรือไม่ก็ถูกใจก็ ทักทายมาสอบถามราคาได้ครับ เป็นพระที่ ฟอร์มสวยน่ารักเป็นฟอร์มแบบ พระเนื้อผงฮะข้างหน้าก็ขอบข้างก็ นี่ฮะมีรอยปีแบบธรรมชาตินะนี่ ข้างๆเนี่ยข้างๆข้างขอบตัดนี่ก็เนื้อก็ จัดๆนะเป็นพระค่อนข้างที่จะ สวย เนื้อจัด อีกฟอร์มหนึ่งครับนี่ฮะ เลยเอามานำเสนอ FC ที่ติดตามช่องเวียงห้วยแถลงครับนะ เผื่อว่าท่านจะได้พระถูกใจฮะ ก็ นำมาเสนอ แจ่แวบ อีกองค์หนึ่งครับที่ได้มาใน ให้คิดจำในยุคช่วงนี้ก็คือ เป็นพระที่นะครับ เนื้อจัดเอาไว้ก่อนครับนี่ข้างหลังก็เป็นพระ มี มวลสารผงพุทธคุณลอยๆครับ องค์ประกอบก็มี น้ำมันตั้งอิ้วนะฮะนี่ฮะเนี่ยพลิกมา ช่วงนี้ก็จะมี นี่นะเมื่อกี้ผม นี่ฮะขอบข้างนี้ตรงนี้ครับ ช่วงอยู่ระหว่างเม็ดผงสีขาวก็จะมีเม็ดแดงๆเป็นพระผงกำแพงฮะนี่ตรงนี้ มาไล่มาช่วง ขอบ เหลี่ยมช่วงนี้ก็จะมีเป็น เม็ดดำๆแบบ ผงธูปนะฮะตรงนี้เนื้อจัดๆพิมพ์ก็ หัวหน้าตักนะพิมพ์ทรง แบบพระ บางขุนพรหม นี่ฮะ เนื้อจัดๆก็เป็นพระที่ฟอร์มน่ารักครับคือเห็นว่าพระ ธรรมชาติเนื้อหามวลสารองค์ประกอบโดยรวม ก็เลยเอามาทำคลิปให้ FC ได้ พิจารณาอีก ตามเคยครับเผื่อว่า มี FC ท่านไหนชอบหรือว่าสนใจ นี่ฮะเป็นพระที่ค่อนข้างจะ เนื้อจัดมากฮะนี่เนื้อจัดอีกนะครับแก่น้ำมันตั้งอิ้ว นะฮะ ขอบข้างฟอร์มน่ารัก นี่ฮะ รอยปีโดยรวมองค์ประกอบของพระข้างๆนี่ฮะ นี่ ก็ เนื้อหาก็ จัดๆนะฮะ มี ความหนึบของมวลสารครับ มีความหนึบของน้ำมันตั้งอิ้วแล้วก็ มวลสาร ก็ เนื้อหาก็ จัดพอประมาณครับ ดูซูมดูองค์ประกอบ ของพระองค์นี้นี่เนื้อค่อนข้างจะ แก่น้ำมัน แล้วก็มีผงตามองค์ พระที่ นี่ฮะ ผงสมเด็จ เนื้อหนึบๆฮะ นี่ครับช่วงหน้าอก เนื้อแน่นๆฮะ เนื้อแน่นๆ ผลมะตูมนะฮะ เกศนะ ทะลุซุ้มนี่ฮะ เนื้อหามวลสาร เนื้อจัดๆ เดี๋ยวมาดูผงกำแพงช่วงนี้นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อจัดมากครับองค์นี้ มีผง สมเด็จแล้วก็ ดินกำแพง นี่ครับมวลสารอันนี้ก็เม็ดสีเทาฮะ เม็ดสีเทา ของ หินนะ เนื้อหาก็ช่วงหน้าอกก็แน่นๆ ช่วงไหนมีมวลสารจัดๆก็ ตรงนี้ นี่ฮะ แกนมัน นี่ฮะช่วง แขนฮะนี่ ช่วงนี้กิ่วเล็กๆฮะนี่แขนช่วงนี้ก็จะกิ่วเล็กๆนี่ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน นี่ครับ นี่ครับนี่ตัวนี้ก็ เป็นผงพุทธคุณครับ ก็รอยเซตตัวของ โลหะก็ เรียกว่าจะเซตตัวเข้า แยกตัวออกจากผงพุทธคุณนะ นี่เก่าดีครับนี่จัดมาก โอเค เดี๋ยวมาดูข้างหน้าองค์พระฮะ พิมพ์ทรง ฟอร์ม ไม่จัดมากครับเนี่ยนะ ไม่จัด เดี๋ยวมาดู ข้างหลังองค์พระอีกทีหนึ่งครับนี่ วันนี้ก็ขอนำเสนอ คลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะ ก็ขอฝาก FC ถ้าว่าสนใจ อยาก สอบถามราคาก็ ทักสอบถามมาที่ แอดไลน์เข้ามาได้ครับ 0857704527 ครับ ผมทำ ไว้ ทุกคลิปครับ แอดมาเป็น แอดเพื่อนมาสอบถามราคากันได้ครับ คลิปนี้ก็ ขอฝาก FC เพียงเท่านี้ฮะ เผื่อว่า ท่านที่ติดตามช่องเวียงห้วยแถลงก็ รอดู รอ องค์ถูกใจ ติดตามไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่ว่าได้พระได้มา ชิ้นไหนก็เอามาทำคลิปให้ครับ วันนี้ก็ ทำคลิปเฉพาะ องค์สององค์ไปก่อนครับสั้นๆนะครับ ประหยัด นะเวลามีน้อยฮะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับ ที่ติดตามช่อง เวียงห้วยแถลงนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม